หลังจากไปฮับโฟโต้กลับจากโรงเรียน จริงๆมันท่วมตั้งแต่ตะวาละ แต่บ่ได้เยอะขนาดนี้ แต่วันนี้ขึ้น วัดสันกู่แล้ว วัดสันกู่ บ้านกว้าน ตั้งในวัดปุ้นเปิ้นท่วมหมดเลยนะนั่นน่ะ ในปุ้นน่ะ เดี๋ยวถ้าฝนตกซ้ำแหมนี่ เส้นนี่ตั้งไปตั้งหลังปุ้น ปกติจะเตียวหลังปุ้นน่ะ สดออก อันนี้ปุ้น ก็น่าจะเริ่มท่วมละ เพราะว่าแต่เจ๊าถนนเส้นปุ้นยังบ่านี่เตื้อ บ่าเดี่ยวก็เริ่มปิมปิมละนะ <laughs> มื่นละปี้ มื่นก่อ
มันมีมื่น
นี่เปิ้นมาใส่โผงผางไว้นี่นะ
แม่ไปปลูกปลา
นี่ ก็แม่ว่าตะกี้ป๋ามันวิ่งออกจากป้ายนี่มา ป้ายวัดสันกู่เนี่ย
โรงเรียนของนี่เนี่ย
ปลาซิวนะ
ฮะ
ปลาซิวนะ นี่นั่นน่ะ ปี้ ปี้ ป๋า
ปลาซิว
เออ บ่ต้องเล่นไก๋อะ เล่นแต่มื้อเนี่ย <laughs> นี่หนังนี่ โอ้ มื่น มื่นลูก นี่อยู่นี่กระจับ นี่นะ อู้ป๋า อุ๊ย ปี้ป๋าว่าย แม่ว่าแม่บ่อู้ป๋า ป๋าว่ายขึ้นมา โอ้ <laughs> รถมา โอ้ ตรงนี้ทำไมอุ่นจังเลย หอยเชอรี่อีกแล้วเหรอพี่ ทำไม อันนี้ก็มันเต็มเลย อะหยังก็ จะไคร้
ตะไคร้น้ำ
อ้าว
ยังเป็นในตึงเรียนแปลว่าขี้ไคร้คู่
ก็ขี้ไคร้คู่ไงลูก มันเป็นภาษาบ่าเก่า ไป
นี่ตรงนี้มันเป็นห้อง
เคยใส่รองเกิบบ่ เฮ้ย ทำไมตรงนี้อุ่นวะ น้ำมันบ่ไหล ไหลอยู่แล้ว ไหลปุ้นเนาะ